No, I think it's so funny that my mom actually got that bottle of water.
Yeah.
And I was like, when
But who put the vodka in the water bottle?
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องปองไปค่ะ กำลังจะพาไปลุยหิมะกันค่ะ ตอนนี้โตโต้ก็มายืนอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ ทุกคนค่ะ สวนที่ถ่ายรูปเป็ดเลี้ยงเป็ดให้ดูนะคะ กับคลิปก่อนๆตอนนี้ช่วงหิมะโตโต้ก็เลยเข้ามาดูซิ ว่าบรรยากาศหิมะบน ต้นไม้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชมด้วยกันเลยจ้า ค่ะ ตรงที่มีรูปปั้นนะคะ ตอนนี้หิมะลงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ตรงที่มีรูปปั้นสัญลักษณ์ของไอ้สงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านไปนะคะ ตอนหิมะลงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะคะ แถวต้นไม้ก็จะประมาณ นะคะทุกคนค่ะ ก็จะสวยงามประมาณนี้แหละค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ ข้างหน้านี่คือลำคลองนะคะ ลำคลองที่โตโต้มาเลี้ยงอาหารเป็ดแต่ก่อนนะคะ ลำคลองก็กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้องป่องไปค่ะ สงสารเป็ดป่านกป่าหงส์ป่าจังเลยนะคะ ไม่รู้กินอะไรกันอยู่ยังไงกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะเดินดูหน่อยนึงว่าเขาอยู่ไหนเด้อค่ะนี่นะครับพวกเป็ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็ดป่าก็ นอนอยู่ตรงนี้คงจะหนาวกันมากเลยนะเนี่ย บางตัวก็ว่ายผ่านน้ำแข็งไปเลยนะฮะ คงจะหนาวมากนะครับเป็ดขา บินกันไปเป็นแถบเป็นแถบนะ สวยงามมากๆเลยค่ะถือว่ารอบนี้เป็นรอบที่หิมะหนักที่สุดของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ปกติจะไม่เยอะขนาดนี้ค่ะสวยงามมากๆค่ะพี่น้องปองปายค่ะชมหิมะด้วยกันนะคะท่ามกลางสวนสาธารณะใหญ่ใจกลางเมืองค่ะหิมะสวยจริงๆค่ะชมเพลินเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะแถวนี้คือด้านหน้าวิทยาลัยใหญ่ใจกลางเมืองที่โตโต้อยู่นะเชิญเข้าห้องเรียนได้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่รถไฟนะคะ นู่นค่ะสถานีรถไฟนะคะข้างหน้านู่น แต่วันนี้รถไฟไม่วิ่งนะคะ วิ่งไม่ได้ค่ะหิมะถล่มรางรถไฟหมดค่ะพี่น้องค่ะ สองสามวันแล้วมั้งค่ะ ชมแบบยาวๆไปเลยนะคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะเกี่ยวกับหิมะนี่แหละค่ะ สถานีตำรวจก็ท่ามกลางหิมะเหมือนกันกับสีฟ้านะคะ สัมจากหลักจักรยานแต่ละคันก็ประมาณนี้แหละค่ะ คนขา เชิญขึ้นจักรยานได้เลยนะฮะ ค่ะสำหรับคลิปกินลมชมหิมะ ก็ต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะโตโต้เข้าบ้านก่อนค่ะก่อนค่ะ หน้าแดงหมดแล้วค่ะหนาวมากค่ะทุกคนค่ะลาไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ